การันสุดท้ายในนปุงสกลิงคือโอการัน ศัพท์ที่นำมาจำแนกเป็นตัวอย่างคือจิตตะโค จิตตะเมื่อกี้แปลว่าวิจิตใช่ไหมดังนั้นโคก็แปลว่าโคหรือแปลว่าวัว จิตตะโคนี้แปลว่าโคด่างแต่ในที่นี้หมายถึงตระกูลที่มีโคด่าง ทุกวันนี้ก็มีโคตามฟาร์มโคนมทั่วๆไปจะตัวด่างๆใช่ไหม ถ้าเอามาจากแถว ซีกยุโรปเดนมาร์กอะไร โคจะเป็นตัวด่างๆนั้นจิตตโคนี่แปลว่าผู้มีโคด่างตระกูลที่มีโคด่าง โคลาย วิธีทำท่านบอกไว้อย่างนี้เพียงแต่อาเทศโอเป็นอุ โอเป็นอุไม่โอเป็นอูนะ เนี่ยโอเป็นอุโอเป็นอุนี้ข้างหน้าเราจะเจอบ่อยๆท่านเรียกว่าวิปริต ถ้าอุเป็นโอเขาเรียกว่าวุฒิทำให้เจริญขึ้นแต่ถ้าโอเป็นอุนี่มันกลับตาลปัตร จึงเรียกวิธีว่าวิปริต วิปริตตามภาษาไทยนี่แหละวิปริตวิปริตะวิปริต วิธีทำก็บอกว่าวิปริตโอเป็นอุ วิปริตโอเป็นอุ ดังนั้นตอนนี้ก็เท่ากับว่าทั้งหมดเนี่ยจิตตโคกลายเป็นจิตตคุ พอเป็นจิตตคุแล้วไปทำตามอุกลางรันในนปุงสกลิงก็คืออายุศัพท์ ท่านจึงบอกว่าที่เหลือจำแนกเหมือนอายุศัพท์นะไง เว้นตัวเดียวคือตัวพิเศษที่ขีดเส้นใต้เอาไว้คือรู้ว่าอายุสาไม่ต้องมีจิตตคุสาไม่ต้องมี เป็นจิตตคุอื่นจิตตคุณาไปเลย จิตตคุสาไม่มีรู้ว่าอายุสาจะไม่ออกไม่เอา งั้นจดจดเอาไว้ข้างล่างเนี่ยที่เหลือจำแนกเหมือนอายุศัพท์เว้นรูปอายุสา เว้นรูปอายุสาไม่มี แล้วก็ไม่มีคำไหนจำแนกตามอีกเลย มีแต่จิตตโคศัพท์เดียวนี่แหละ จิตตโคกลายเป็นจิตตคุ จิตตคุปอ๋อถ้าจิตตคุปท่านั้นคือคุปะเขาแปลว่าผู้รักษาจิต คุปะแปลว่ารักษารักษาปกป้องคุ้มครอง ผู้รักษาจิตนะจิตตคุปนะ คนละตัวอันนี้จิตตคุเฉยๆจบ นาม ที่ว่ามาทั้งหมดนี้ การจำแนกสัทธปทมาลานามในกันในในบทที่เก้านี้จบนามตรงนี้นามนามหรือสุทธนาม อันเดียวกัน ส่วนที่เหลือก็จะเป็นสรรพนาม ถ้าสรรพนามแล้วเนี่ยลองเปิดไปดูนะไปถึงประมาณสักเท่าไหร่ไม่เยอะหรอก สรรพนามไปจบที่หน้าเจ็ดสิบหกประมาณหกใบ นะจบที่หน้าเจ็ดสิบหกอันนี้คือแจกสรรพนาม แล้วหลังจากนั้นค่อยจะขึ้นบทที่สิบเป็นเรื่องของสังขยาไป ต่อจากนั้นก็จะเร็วขึ้นนะไม่ช้าแล้วจะเร็วขึ้น นักเรียนบาลีทั้งหลายเขาพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า สิ่งที่ยากที่สุดในบาลีคือสังขยา เพราะนับเลขบาลีนี่ยาก เอาละงั้นวันนี้ อย่าลืมกลับไปทบทวน คนทบทวนคือคนได้เปรียบ ในขณะ คิดอย่างบัณฑิตเขาคิดว่าในขณะที่คนอื่นเขาประมาทในขณะที่คนอื่นเขาพลั้งเผลอในขณะที่คนอื่นเขาเอื่อยเอื่อยในขณะที่คนอื่นเขาเชื่องช้าในขณะที่คนอื่นเขาเกียจคร้าน เรา ไม่เป็นอย่างนั้นก็ถือว่าได้เปรียบแล้ว